พีทาโกรัสเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักคณิตศาสตร์ผู้คิดค้นสูตรคูณ หรือตารางพีทาโกเรียน และทฤษฎีบทในเรขาคณิตที่ว่า ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งทฤษฎีทั้งสองนี้เป็นที่ยอมรับและใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน พีทาโกรัสเกิดเมื่อประมาณ ห้าร้อยแปดสิบสอง ปีก่อนคริสตศักราช ที่เมืองซามอส ประเทศกรีซ พีทาโกรัสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ ทฤษฎีของเขาได้นำมาพิสูจน์และพบว่ามีข้อถูกต้อง น่าเชื่อถือ และใช้กันมาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากพีทาโกรัสเป็นนักปราชญ์ที่เกิดก่อนคริสตศักราชถึง ห้าร้อย ปี ดังนั้นประวัติชีวิตส่วนตัวของเขาจึงมีบันทึกไว้ไม่มากนัก เท่าที่มีการบันทึกไว้พบว่า เขาเป็นคน
หลักแหลม มีความสามารถและเป็นที่นับถือของชาวเมืองมากทีเดียว เมื่อพีทาโกรัสอายุได้สิบหก เขาได้เดินทางไปศึกษาวิชากับเทลิส นักปราชญ์เอกคนแรกของโลก แม้ว่าเทลิสจะเป็นผู้ที่มีความรู้
กว้างขวางในหลายสาขาวิชา และได้ถ่ายทอดความรู้เหล่านั้นให้กับพีทาโกรัสจนหมดสิ้น แต่พีทาโกรัสก็ยังต้องการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอีก ดังนั้นในปี ห้าร้อยยี่สิบเก้า ก่อนคริสตกาล พีทาโกรัสจึงออกเดินทางไปตามเมืองต่างๆ เช่น อาระเบีย เปอร์เซีย อินเดีย และอียิปต์ ตามลำดับ หลังจากศึกษาหาความรู้เสร็จเขาได้เดินทางกลับไปยังเกาะซามอส และพบว่าเกาะซามอสได้อยู่ในความปกครองของโพลีเครติส และอีกส่วนหนึ่งได้ตกเป็นของเปอร์เซีย เมื่อพีทาโกรัสเห็นเช่นนั้น จึงเดินทางออกจากเกาะซามอสไปอยู่ที่เมืองโคตอน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิตาลี และที่เมืองโคตอนนี้เองพีทาโกรัสได้ตั้งโรงเรียนขึ้น โรงเรียนของพีทาโกรัสจะสอนเน้นหลักไปในเรื่องปรัชญาคณิตศาสตร์ และดาราศาสตร์ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ พีทาโกรัสได้กล่าวว่าคณิตศาสตร์เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่มีคณิตศาสตร์ทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้น ข้อเท็จจริงนี้ถูกพูดว่าถูกต้อง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง การคำนวณหาระยะทาง หรือแม้กระทั่งการประดิษฐ์เครื่องใช้ การค้นพบเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ของเขา ได้แก่ การค้นพบเลขคี่ โดยเลขห้าเป็นเลขคี่ตัวแรกของโลก และเลขยกกำลังสอง นอกจากนี้พีทาโกรัสยังแบ่งคณิตศาสตร์ออกเป็นสองสาขา คือ หนึ่ง เลขคณิต ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข สอง เรขาคณิต เป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปทรงต่างๆ เช่น สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม หกเหลี่ยม เป็นต้น ซึ่งวิชานี้มีประโยชน์อย่างมากในด้านสถาปัตยกรรม และทฤษฎีบทเรขาคณิตที่มีชื่อเสียงที่สุดของพีทาโกรัส ก็คือ ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองความยาวของด้านประกอบมุมฉาก โรงเรียนของพีทาโกรัสมีผู้ให้ความสนใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมาก มีทั้งพระมหากษัตริย์ ขุนนาง และพ่อค้า ผู้ที่จบจากการศึกษาโรงเรียนแห่งนี้ได้มีการตั้งชุมชน โดยใช้ชื่อว่า ชุมนุมพีทาโกเรียน ซึ่งผู้ที่จะสมัครเข้าชุมนุมพีทาโกเรียนจะต้องมีความรู้ด้านคณิตศาสตร์เป็นอย่างดี อีกทั้งจะไม่เผยแพร่ความรู้ด้านคณิตศาสตร์ให้กับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของชุมนุมพีทาโกเรียน ชุมนุมพีทาโกเรียนมีบทบาทสำคัญอย่างมากในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น อีกทั้งเป็นชุมนุมแรกที่มีความเชื่อว่าโลกกลมไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล อีกทั้งต้องโคจรรอบตัวเองอีกด้วย พีทาโกรัสยังเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับโลกกลมและโลกหมุนรอบตัวเอง รวมถึงดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์ต่างๆ ก็หมุนรอบตัวเองเช่นกัน ซึ่งทฤษฎีนี้ในเวลาต่อมามีนักดาราศาสตร์อย่างโคเปอร์นิคัสและกาลิเลโอได้นำมาพิสูจน์และพบว่าทฤษฎีนี้ถูกต้อง ไม่เพียงแต่งานด้านคณิตศาสตร์เท่านั้นที่พีทาโกรัสให้ความสนใจ เขายังมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องแสงอีกด้วย การค้นคว้าของพีทาโกรัสทำให้เขารู้ว่าความจริงมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นแสงสว่างได้ เพราะแสงเป็นเพียงอนุภาคเล็กๆเท่านั้น แต่แสงสว่างเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เรามองเห็นวัตถุ เนื่องจากแสงตกกระทบไปยังวัตถุ ทำให้วัตถุนั้นสะท้อนแสงมากระทบกับตาเรา ดังเช่นที่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์มีแสง ก็เพราะแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องไปยังดวงจันทร์และสะท้อนกลับมายังโลก ทั้งที่ดวงจันทร์ไม่มีแสง แต่เราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ นอกจากเรื่องแสงแล้ว พีทาโกรัสก็ได้ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องเสียงอีกด้วย การค้นพบของเขาสรุปได้ว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ การค้นพบนี้เนื่องจากวันหนึ่งเขาได้เดินผ่านไปร้านตีเหล็กแห่งหนึ่ง พีทาโกรัสได้ยินเสียงที่เกิดจากช่างตีเหล็กใช้ค้อนตีเหล็ก เสียงนั้นเกิดสั่นสะเทือนจึงทำให้เกิดตัวการผ่านเสียง และในต่อมาพีทาโกรัสก็ได้เสียชีวิตประมาณ ห้าร้อยเจ็ด ปีก่อนคริสตศักราชที่เมืองเปตาปอนตัม